โบเมลดาเปิดใจหลังถูกทักว่าท้อง สวยเป๊ะไม่มีใครเกินจริงๆสำหรับนางเอกสาวโบเมลดา ที่ไม่ว่าจะสวมใส่ชุดไหนก็สวยปัง โดยเฉพาะเวลาที่ออกงานบอกเลยว่าสวยออร่าจัดเต็มมากๆ สะกดทุกสายตาทั้งงานเลยทีเดียว ปัจจุบันโบอายุ ยี่สิบหก ปีมีผลงานออกมามากมาย แต่ถ้าใครที่ตามข่าวจะเห็นว่าก่อนหน้านี้โบโดนเกรียนคีย์บอร์ดโพสต์แซวอีก เพราะได้ออกมาโพสต์ภาพตอนที่โบไปงานอีเวนต์ล่าสุด พร้อมกับถามเลยว่าคุณท้องเหรอ งานนี้โบก็ไม่ยอม ตอบกลับด้วยตัวเองเลยว่า yes it's poo พร้อมติดอีโมจิรูปอุนจิ เพื่อบอกว่าไม่ใช่ลูกจ้า นั่นมันอุนจิ ล่าสุดโบมาออกงานอีเวนต์เปิดไฟต้นคริสต์มาสที่ศูนย์การค้าดังใจกลางสุขุมวิท ซึ่งโบมาในชุดสีแดง รัดรูปอวดหุ่นเป๊ะ นอกจากนี้ยังให้สัมภาษณ์สื่อถึงประเด็นที่ถูกทักว่าท้องด้วย โดยโบเล่าว่าจริงๆ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ถูกทักเรื่องแบบนี้ค่ะ วันนั้นที่ถูกทักจนเป็นข่าวไม่ได้ท้อง แค่ไม่ได้เข้าห้องน้ำจะท้องได้ไงยังไม่มีสามีด้วย ก็ไม่รู้สึกเสียเซลล์เพราะอย่างวันนี้ที่ออกงานหน้าท้องก็แบนราบเหมือนเดิมแล้ว ส่วนคนที่มองว่านี่คือการบูลลี่โบมองว่าโรคบูลลี่เป็นกันทุกคนแหละ แต่อยากจะบอกว่าหากมีอะไรดีๆก็แนะนำ แต่หากไม่มีอะไรดีๆจะพูดก็ไม่ต้องพูดดีกว่า สิ่งที่อยากจะบอกทุกคนคือเวลาเห็นพุงป่อง อยากจะบอกว่าไม่ได้ท้องนะจ๊ะ แล้วพี่อาเล็กก็ไม่ได้พาไปกิน ช่วงนี้ช่วยกันดูแลรูปร่างอยู่แล้ว จะได้ถ่ายรูปแซ่บๆได้ สรุปรูปที่เห็นท้องโตๆนั่นก็เพราะว่าโบไม่ได้เข้าห้องน้ำแค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นเลย